บีบตัวแตกเลยพี่กับเอ้ย ไม่ใช่เรียกนะป๊อป อุ้ยครูบอกว่าจะให้บีมกับเพชรย้ายห้อง ใช่ โคตรดีใจอ่ะ จริงนะป๊อปไปนะป๊อปไปสั่งมาเหรอ
แล้วฉันก็ไปสั่งมาสิ
กี่บาทอ่ะ
สามสิบจ้า ไม่มีน้ำตาลหนึ่ง
โอ้ยพี่นะป๊อปเจ้าคุณจับแหลนจับแขนกับเพื่อนแรงมากแขนหักเลย
โอ้ก็ทักทายหน่อยอ่ะ จะออกอะไรไหมจ๊ะ เหมือนเดิมคือไมโลนะไม่เอาวิปนะคะ
นะป๊อปหนูขโมยไปได้ไหม
มันจะขโมยทำไมอ่ะ
มิจฉาชีพ
ไม่มีน้ำตาลแล้วก็เป๊ปซี่มีน้ำตาลหนึ่ง
ชีเจ้าคุณให้ตาย
ไม่มีน้ำตาลก่อนการ์ตูน ขอบคุณค่ะ อ้าวพี่เดินมาดิค่ะ ไอ้เราก็เสียงคุ้นๆ
ไม่ได้มอง
จ๋า ยี่ห้า
พี่ป๊อปน้ำเขียวสิบบาท
เขียวสิบบาท
มน
ขอบคุณค่ะ โหไม่เจอคนสวยเลย
ไม่ใช่ชุดประกวดอ่ะ
เสียงไปไหนอะ สามสิบบาทค่ะมีหกห่อนะคะ
เก้าห้าขอห้าบาท
เท่าไหร่
สามสิบ แคนตาลูปอย่างเดียวนะ
แบบซี่
โอเครู้เรื่อง
ให้ทิป
โอ้โหติ๊บอะไรละพอดี เป๊ปซี่เหมือนเดิมนะเป๊ปซี่ยี่สิบก่อนของพี่ก่อนแล้วเดี๋ยวต่อของของแทนคุณ แคนตาลูปหรือเมโลนะเมื่อกี้
ไม่รู้
พิเศษนะโอเคมาทำแม่แป๊บหนึ่ง เลือกก่อนค่ะไข่มุกวิปครีมมีนะคะพี่ ไป
ของพี่พี่ไม่ใช่หรอ
ตายแล้วได้แค่นี้แหละ <laughs> แล้วก็ใส่น้ำแข็งปะ ใส่สิ
พี่ไฟมาเดี๋ยวมันดักนะ พี่ป๊อป น้องคนนี้ชื่ออะไร
อันนา
เอาไมโลลาวาใส่ไข่มุก
เหมือนยัง เหมือนนะแนนเขาสองชั้น แล้วเขาเพิ่มวิปครีม
ได้น้ำฟรีแก้ว ได้น้ำฟรีแก้วหนึ่ง
ของหนูใส่ไข่มุกนะคะ เล็กไข่มุกสองแก้ว แดงสิบบาทนะคะได้ค่ะแดงสิบบาทหนึ่ง โกโก้กลางไข่มุกค่ะยี่สิบห้าบาทได้แล้วค่ะ ยี่สิบห้าบาทนะคะ